การดูแลสุขภาพเท้าด้วยตนเอง มีหลักปฏิบัติง่ายๆ 10 ประการดังนี้ 1. ตรวจดูเท้าด้วยตนเองทุกวัน เนื่องจากหากมีปัญหาปลายประสาทเสื่อมเกิดขึ้น จะรู้สึกตัวได้ช้ากว่าปกติ หากมีปัญหาติดขัด เช่นก้มไม่ลง อาจใช้การส่องเท้าในกระจก เพื่อจะได้เห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับฝ่าเท้า แต่หากมีปัญหาเรื่องการมองเห็น ควรให้ญาติหรือผู้ดูแลช่วยตรวจดูเท้าทุกวัน 2. ในกรณีที่ไม่มีแผลที่เท้า ขณะอาบน้ำให้ล้างเท้าให้สะอาด โดยใช้น้ำสบู่อ่อนๆ ชำระล้างเท้าให้ทั่ว จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วซับเท้าให้แห้งสนิท โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณซอกนิ้วเท้าและบนเล็บเท้า แต่หากเกิดแผลที่เท้า ควรหาทางป้องกันไม่ให้แผลถูกน้ำในขณะอาบน้ำ อาจใช้ถุงพลาสติกสวมเท้า หรือใช้การนั่งอาบ ยกเท้าข้างที่มีแผลพาดไว้ระวังไม่ให้เท้าเปียกน้ำ 3. หลังอาบน้ำ เมื่อซับเท้าแห้งสนิทดีแล้ว ควรใช้โลชั่นเทลงบนฝ่ามือ แล้วลูบลงบนผิวหนังที่ฝ่าเท้า หลังเท้า และขาให้ทั่ว หลีกเลี่ยงการทาโลชั่นบนเล็บและซอกนิ้วเท้า เพื่อป้องกันการหมักหมมจนเกิดเป็นเชื้อราที่เล็บและซอกนิ้วเท้า 4. เลือกใช้ถุงเท้าและรองเท้าให้เหมาะสมตามสุขลักษณะ ควรเลือกใช้ถุงเท้าผ้าฝ้ายเนื่องจากฝ้ายมีคุณสมบัติในการระบายความอับชื้นได้ดีกว่าไนลอน เลือกแบบที่ไม่รัดข้อเท้ามากเกินไป เพราะจะทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงเท้าได้ไม่สะดวก และควรเลือกใช้รองเท้าให้เหมาะสมกับประเภทของกิจกรรม เช่น ใช้รองเท้ากีฬาเมื่อต้องการออกกำลังกาย และเลิกใช้รองเท้าแตะคีบ เปลี่ยนมาใช้รองเท้าที่มีสายคาดรัดส้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่มีปัญหาเท้าชา หรือเดินแล้วรองเท้าหลุดจากเท้าได้ง่ายในผู้ที่มีปัญหาเช่นนี้ไม่ควรเดินเท้าเปล่า ควรสวมรองเท้าเพื่อปกป้องเท้าไว้ตลอดเวลา 5. ควรตรวจสอบภายในรองเท้าว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอมตกหล่นอยู่ เช่นเศษหิน เศษกรวด แมลงต่างๆ ก่อนที่เราจะสวมใส่รองเท้าทุกครั้ง เลี่ยงการแช่เท้าในน้ำเพื่อป้องกันการเกิดผิวเปื่อย ยุ่ย ซึ่งเป็นสาเหตุของการติดเชื้อ และการเกิดแผลพุพองที่เท้า หากน้ำนั้นร้อนเกินไปเนื่องจากความเชื่อที่ว่าการแช่น้ำอุ่นที่เท้าจะทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงดีลดอาการชานั้น เป็นความเชื่อที่ไม่เป็นจริงแต่อย่างใด กลับจะเป็นผลเสียกับผู้เป็นเบาหวานที่มีปัญหาเท้าชาจากภาวะปลายประสาทเสื่อม และผู้ที่มีปัญหาหลอดเลือดแดงตีบตันได้อีกด้วย 7. หากพบว่ามีแผลที่เท้าควรรีบไปปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับคำแนะนำโดยเร็ว เพราะหากปล่อยไว้หรือดูแลได้ไม่ถูกวิธี จะทำให้ปัญหาแผลลุกลาม ทำให้เสียเวลาเสียเงินทองในการรักษามากกว่าที่ควรจะเป็นได้ และที่สำคัญอาจต้องสูญเสียขาไปในที่สุด 8. ตัดเล็บอย่างถูกวิธี ควรตัดปลายแนวตรงเสมอกับปลายนิ้ว ไม่ตัดเล็บสั้นจนเกินไป และไม่ตัดมุมเล็บโค้ง 9. หมั่นขยับออกกำลังกายกล้ามเนื้อในเท้าอย่างสม่ำเสมอ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อที่เท้าแข็งแรง ลดการเกิดปัญหาเท้าผิดรูป 10. งดสูบบุหรี่ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาภาวะหลอดเลือดแดงเสื่อม แม้ในผู้เป็นเบาหวานที่มีปัญหาเท้าชา เส้นประสาทส่วนปลายเสื่อม หรือมีเส้นเลือดเสื่อม ก็ยังสามารถที่จะดูแลเท้าให้ปลอดภัยจากการเกิดแผล เพื่อรักษาเท้าให้คงอยู่อย่างมีสุขภาพดีกับเราได้ต่อไป